เอฟเฟกต์พูดถึง Fallen of Albaz เต็มเลย แต่อ้าว พวกมันไม่ใช่ซีรีส์ Fallen of Albaz นี่หว่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ ก็มาต่อกันกับ Fallen of Albaz Part 2 นะครับผมโดยที่ว่า part ที่แล้วเนี่ยทำมอนสเตอร์ไป 2 กลุ่มหลักๆนะครับนั่นก็คือตัว Fallen of Albaz เองบวกกับตัวที่เป็น Fallen of Albaz เมื่ออยู่บน field กับอยู่ในสุสานเนาะแล้วก็จะมีมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่ใช้ตัวของ Fallen of Albaz เป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นครับโดย part 2นี้ก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมใส่การ์ดเวทมนต์กับดักเข้ามาด้วยแต่ว่าผมจะอธิบายการ์ดที่จะอยู่ในคลิปนี้ดังนี้นะครับผมเผื่อใครจะเสริมมาก็จะได้อยู่ในกรอบของที่เป็นได้ในคลิปนี้นะครับคือมอนสเตอร์ที่อยู่ในคลิปนี้นะจะเป็นมอนสเตอร์ที่1เอฟเฟกต์พูดถึง Fallen of Albaz เนาะแต่ว่าไม่ได้มีเรื่องของการบอกว่าเอ๊ะมันเป็นชื่อ Fallen of Albaz ได้เวลาอยู่บน field หรืออยู่ในสุสานแบบนี้นะครับก็เป็นเอฟเฟกต์อีกแบบนึงส่วนมอนสเตอร์อีกแบบนึงนะครับก็จะเป็นมอนสเตอร์ในลักษณะที่ว่ามอนสเตอร์อยู่ในซีรีส์อื่นแต่มันมีเอฟเฟกต์พูดถึง Fallen of Albaz ครับผมซึ่งถ้าอย่างในคลิปที่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเริ่มได้เห็นว่าเอ๊ะมอนสเตอร์ฟิวชั่นบางตัวมันน่าจะอยู่ในซีรีส์ของพวกดักมาอะไรแบบนี้นะครับหรือบางตัวก็อาจจะสาย Bystial อะไรแบบนี้นะครับมอนสเตอร์ฟิวชั่นมันก็จะออกทรงนั้นได้โดยถ้ากลับมาที่มอนสเตอร์ทั่วๆไปหรือมอนสเตอร์ที่อยู่ใน Extra Deck ที่มีเอฟเฟกต์การพูดถึง Fallen of Albaz แต่ว่าไม่ได้มีวัตถุดิบเป็น Fallen of Albaz อะไรแบบนี้มันก็จะอยู่ในคลิปนี้เหมือนกันนะครับต่อมาก็พูดถึงการ์ดเวทมนต์กับดักเนาะการ์ดเวทมนต์กับดักในคลิปนี้ก็ง่ายๆเหมือนกันครับผมคือมีเอฟเฟกต์พูดถึง Fallen of Albaz แต่จะต้องเป็นการ์ดที่ไม่มีคำว่า branded อยู่ในชื่อการ์ดซึ่งการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ branded เนี่ยนับว่าเป็นการ์ดที่มีผลมีอิทธิพลกับซีรีส์ของ Fallen of Albaz ได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าในคลิปต่อไปที่เป็น part 3เนี่ยก็จะพูดถึงการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ branded โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบไหนมีคำว่า branded อยู่ผมก็ตัดทิ้งไปเลยครับผมคลิปนี้ยังไม่พูดถึงแต่ว่าก็จะเอาการ์ดเวทมนต์กับดักที่มีการพูดถึง Fallen of Albaz แต่ชื่อการ์ดเนี่ยเป็นอีกทางหนึ่งไปเลยซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับว่าบางทีเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่ในซีรีส์อื่นนะแต่มันมีผลใช้งานกับพวก Fallen of Albaz ได้เหมือนกันครับผมชอบจริงๆเลยความซับซ้อนของ Fallen of Albaz ที่ว่ามันสามารถไปยังแบบซีรีส์อื่นได้อะไรแบบนี้สามารถโยงกันนู่นโยงกันนี่และมีเอกลักษณ์มีทางเลือกให้คนเล่นอย่างเราเนี่ยเล่นได้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะและนี่ก็จะเป็นภาพรวมของการ์ดที่จะอยู่ในคลิปนี้นะครับรวมๆแล้วก็มีประมาณ14ใบนะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปดูกันทีละใบเลยครับผมเริ่มที่การ์ดใบนี้เลยสตรีศักดิ์สิทธิ์สีแดงคาเทเซียครับผมสตรีศักดิ์สิทธิ์สีแดงคาเทเซียเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล4พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 1,500 เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่ 3 อย่างครับผมแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือถ้าเกิดว่าในสุสานของเรามีมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Fallen of Albaz อยู่นะเราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลยครับซึ่งอย่างที่บอกนะว่าในคลิปที่แล้วพูดไปแล้วว่ามอนสเตอร์บางตัวเนี่ยมันไม่ได้ชื่อ Fallen of Albaz แต่ถ้าอยู่ในสุสานให้นับว่าชื่อ Fallen of Albaz นะครับพวกนั้นก็จะส่งผลให้ตัวคาเทเซียตัวนี้อัญเชิญได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยและเอฟเฟกต์ต่อมานะครับใช้งานได้ Main Phase ของเราหรือ Main Phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะนั่นก็คือเอามอนสเตอร์ที่อยู่บนมือหรืออยู่บน field ของเราเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญฟิวชั่นแล้วก็ อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวที่มีเลเวล 8 ขึ้นไปจากใน Extra Deck ลงมาบน field แบบพิเศษได้เลย และตามด้วยเอฟเฟกที่ 3 นะครับผมใน turn ที่มีมอนสเตอร์ฟิวชั่นถูกส่งลงไปในสุสานของเรานะครับ End Phase ของ turn นั้นเราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับ นี่เป็นเอฟเฟกที่แบบเล่นกับมอนสเตอร์ฟิวชั่นสายแบบของ Fallen of Albaz ได้ดีงามจริงๆนะ และการ์ดใบต่อมาครับผมสตรีศักดิ์สิทธิ์ผู้นำทางเควมครับผมสตรีศักดิ์สิทธิ์ผู้นำทางเควมเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล 4 พลังโจมตีป้องกัน 1,500 การ์ดใบนี้นะครับผมตามกฎแล้วให้นับว่ามันเป็นการ์ดดรักมากับเดสเปียครับผมเนี่ยเห็นไหมคือบอกว่ามีเอฟเฟกต์พูดถึง Fallen of Albaz แน่ๆ แต่ตัวของมันเนี่ยนับว่าเป็นดรักมากับเดสเปียได้ครับคือการ์ดใบเดียวใบนี้นะครับผมสามารถโยงได้ 3 ซีรีส์แบบนี้เลยโอ้โหโคตรเท่ซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้จริงๆจังๆก็จะมีอยู่2เอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าเมื่อมันถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้แล้ว ให้เราเลือกการ์ดที่ชื่อ Fallen of Albaz 1 ตัว หรือการ์ดที่มี text card ว่า Fallen of Albaz 1 ใบ ส่งจากใน deck นั้นนะครับลงไปสุสานได้เลยครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าการ์ดที่มีคำว่า Fallen of Albaz ถ้ารวมคลิป part ที่แล้ว part นี้ part ต่อไปเนี่ยผมว่าเพียบครับผมเลือกกันเพลินสนุกมือเลยฮะและต่อมาเอฟเฟกที่2นะครับผมคือถ้าเกิดว่ามีการ์ดถูกเอาออกไปจาก Extra Deck ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับให้เราเลือกการ์ดชื่อ Fallen of Albaz หรือ Monster ที่มีชื่อ Fallen of Albaz อยู่ใน text card นะครับผมเลือกจากสุสานของเราโดยจะต้องไม่ใช่ไอตัวนี้เองนะ Monster ที่เราเลือก 1 ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้นะครับซึ่งการเอาการ์ดออกจาก Extra Deck ก็คือว่าน่าจะนับอัญเชิญแบบพิเศษส่งลงไปสุสานอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะและการ์ดใบต่อมาครับผมเพิ่งทำไปเลยซีรีส์นี้นะนักดาบมายาผู้ล้ำค่าครับผมนักดาบมายาผู้ล้ำค่าเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล 4 พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 1,500 เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือ เมื่อมีมอนสเตอร์ประกาศโจมตีนะครับผมเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ และทำให้การโจมตีนั้นไร้ผล แล้วตอนนั้นบน field ของเราถ้ามีมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่มีวัตถุดิบฟิวชั่นเป็น Fallen of Albaz เราจะยังสามารถทำลายมอนสเตอร์ตัวที่โจมตีนั้นมาได้ด้วยครับและเอฟเฟกต์ต่อมานะครับคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field นั้นถูกรีมูฟออกจากเกม เราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field หรือที่อยู่ในสุสานรีมูฟออกจากเกมไปได้เช่นกัน และหลังจากนั้นอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่าจอมเวทธาตุแสงหนึ่งตัวที่มีพลังโจมตีป้องกันเท่ากับมอนสเตอร์ตัวนี้ อัญเชิญจากบนมือหรือจากสุสานลงมาบน field แบบพิเศษครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมามอนสเตอร์ตัวนี้คือสตรีศักดิ์สิทธิ์สีขาวเอเคลเซียครับผมสตรีศักดิ์สิทธิ์สีขาวเอเคลเซียเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล 4 พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 1,500 ซึ่งตัวที่ 4 แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็น tuner กันหมดเลยเหรอเนี่ยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 3 อย่างนะครับผมเอฟเฟกที่ 1 เป็นเอฟเฟกการอัญเชิญแบบพิเศษก็คือว่าถ้าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์เยอะกว่าจำนวนบน field ของเรานะครับเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลย ตามด้วยเอฟเฟกที่ 2 ใน main phase ของเรา หรือ main phase ของอีกฝ่ายเราสามารถ release การ์ดใบนี้ไปได้ หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Sword Soul หรือก็คือดาบมายาเนาะจากใน deck หรือจากบนมือ หรือถ้าไม่เลือกตัว Sword Soul นะครับผมเราเลือก Fallen of Albaz 1 ตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ก็ได้เช่นกันครับ และเอฟเฟกที่ 3 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับคือใน turn ที่มีมอนสเตอร์เอฟเฟกถูกส่งลงไปสู่สุสานของเรานะครับ end phase ของ turn นั้นใช้งานเอฟเฟกที่ 3 ของการ์ดใบนี้คือเอาการ์ดใบนี้เพิ่มขึ้นไปบนมือครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมา Springans Kitt ครับผม Springans Kitt เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุมืดเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 4 พลังโจมตี 1,700 ป้องกัน 1,000 ครับผมซึ่งไอ้พวกที่ผ่านมาคือแบบชื่อก็เป็นเอกลักษณ์ของพวกมันเนาะแต่ว่าอันนี้เริ่มเป็นชื่อซีรีส์อย่างเห็นได้ชัดแล้วนะครับคือ Springans นั่นเองเนาะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่าง โดยแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าบน field ของเราหรือในสุสานของเรามีมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่มี Fallen of Albaz เป็นวัตถุดิบฟิวชั่นนะเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลย นอกจากนั้นแล้วเอฟเฟกที่2นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษนะเราจะสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Branded 1 ใบจากใน deck จากในสุสานหรือจากที่ถูก remove ออกจากเกมก็ได้ครับผมเอาการ์ดติดชื่อ Branded หรือตราประทับ 1 ใบนั้นนะเพิ่มขึ้นมาบนมือครับผมและหลังจากเราจั่วการ์ดเสร็จแล้วนะครับผมให้เอาการ์ดบนมือ 1 ใบไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck ครับและการ์ดใบต่อมา Tri-Brigade Mercourier ครับผม Tri-Brigade Mercourier เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าสัตว์ปีกเลเวล 4 พลังโจมตี 800 ป้องกัน0การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์มีอยู่ 2 อย่าง แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่มีวัตถุดิบฟิวชั่นเป็น Fallen of Albaz อยู่ เวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้จากบนมือหรือจากบน field ส่งลงไปสุสานเพื่อให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลได้นะ และเอฟเฟกต์ต่อมานะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูก remove ออกจากเกมไปเมื่อไหร่ เราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้ คือเลือกมอนสเตอร์1ตัวที่ชื่อ Fallen of Albaz หรือมอนสเตอร์ที่มีชื่อ Fallen of Albaz อยู่ใน text card นะครับผมยกเว้นการ์ดใบนี้เองนะ เอาการ์ดใบนั้นจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับ และมอนสเตอร์ตัวต่อมา Springans Merry Maker ครับผม Springans Merry Maker เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุไฟเผ่าเครื่องจักร rank 4 พลังโจมตี 1,100 ป้องกัน 2,000 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 4 2 ตัวทำการอัญเชิญ Exceed มาลงมาครับเอฟเฟกต์มีอยู่ 2 อย่างแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งดังนี้ครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck ลงมาได้เมื่อไหร่ ให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Springans 1 ตัวจากใน deck ส่งลงสุสานไปครับและเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าใน main phase ของอีกฝ่ายหรือใน Battle Phase ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับใช้งานการ์ดใบนี้ด้วยการเอาการ์ดใบนี้ remove ออกจากเกมไปจนกว่าจะจบ end phase โดยตอนที่เรา remove ไปเนี่ยถ้าตอนนั้นการ์ดใบนี้มีวัตถุดิบ Exceed 2 ใบขึ้นไปนะครับเลือก Monster Fusion 1 ตัวที่มีวัตถุดิบ Fusion เป็น Fallen of Albaz จากใน Extra Deck ส่งลงไปสุสานครับและการ์ดใบต่อมา Despian Quaeritis ครับผม Despian Quaeritis เป็น Monster Fusion ธาตุแสงเผ่าปีศาจเลเวล 8 พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 1,500 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ติดชื่อ Despia ทำการฟิวชั่นกับมอนสเตอร์ธาตุแสงหรือธาตุมืดนะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่าง แต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 เลยคือใช้งานได้ตอน main phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งพลังโจมตีของมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field จะกลายเป็นศูนย์ไปจนกว่าจะจบ turn ครับซึ่งมอนสเตอร์ที่จะพลังโจมตีไม่กลายเป็นศูนย์มีเพียงมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่มีเลเวล8ขึ้นไปบน field เท่านั้นนะซึ่งถ้าจังหวะอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่การ์ดใบนี้ก็พอจะ control พลังของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนั่นเองครับและเอฟเฟกต่อมานะครับการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field ถ้าเกิดว่ามันโดนเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งทำให้ต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่เราจะสามารถเลือก Fallen of Albaz 1 ตัว หรือมอนสเตอร์ติดชื่อ Despia 1 ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือหรืออัญเชิญลงไปบน field แบบพิเศษได้ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ New Frontier ครับ New Frontier เป็นการ์ดเวทมนต์ฟิลการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันคือ ถ้าบน field ของอีกฝ่ายมีมอนสเตอร์พิธีกรรมมอนสเตอร์ฟิวชั่น Synchro Xyz หรือมอนสเตอร์ลิงถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาเสร็จปุ๊บเราจะสามารถเลือกใช้งาน1ใน2เอฟเฟกนี้ได้ครับเอฟเฟกที่ 1 เลยก็คือเลือก Fallen of Albaz หรือมอนสเตอร์ที่มีชื่อ Fallen of Albaz เขียนใน text card นะครับเลือก 1 ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ หรืออีกเอฟเฟกหนึ่งก็คือเลือก Fallen of Albaz หรือมอนสเตอร์ที่มีชื่อ Fallen of Albaz อยู่ใน text card เลือกจากบนมือ 1 ตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับผมและการ์ดใบต่อมากอกอนด้าแห่งศึกตัดสินครับผมกอกอนด้าแห่งศึกตัดสินเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 3 อย่างครับเอฟเฟกที่ 1 เลยก็คือว่าตราบใดที่การ์ดใบนี้อยู่บน field หรืออยู่ในสุสานนะครับให้นับว่าชื่อการ์ดของมันคือมหาทะเลทรายโกกอกอนด้าครับและตามด้วยเอฟเฟกที่ 2 turn ละครั้ง เวลาที่การ์ดที่อยู่บน field ของเราจะถูกทำลายจากเอฟเฟกหรือถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับเราสามารถที่จะเอามอนสเตอร์ฟิวชั่นที่มีวัตถุดิบฟิวชั่นเป็น Fallen of Albaz จากใน Extra Deck ส่งลงสุสานนั้นไป 1 ตัวแทนการทำลายได้ครับและเอฟเฟกที่ 3 ของการ์ดใบนี้คือใน End Phase ของเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งถ้าบน field ของเราหรือในสุสานของเรามี Fallen of Albaz อยู่นะใช้เอฟเฟกนี้ปุ๊บเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Springans 1 ตัวจากใน deck หรือจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับผมและการ์ดใบต่อมา Nadir Servant ครับผม Nadir Servant เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ชื่อนี้สามารถใช้เอฟเฟกของมันได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกนั้นก็คือเลือกมอนสเตอร์1ตัวจากใน Extra Deck ส่งลงสุสานไป หลังจากนั้นให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Dragma หรือ Fallen of Albaz ก็ได้นะครับเลือก 1 ตัวที่มีพลังโจมตีเท่ากับหรือน้อยกว่ามอนสเตอร์ตัวที่ถูกส่งลงไปสุสานนะโดย Fallen of Albaz หรือมอนสเตอร์ติดชื่อ Dragma ที่เราเลือกนั้นให้เลือกจากใน deck หรือเลือกจากสุสานเพิ่มขึ้นมาบนมือครับผม turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ เราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจาก Extra Deck ได้นะครับและการ์ดใบต่อมา Springans Blast ครับผม Springans Blast เป็นการ์ดกับดักธรรมดาเอฟเฟกของการ์ดกับดักชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกนั้นคือถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Springans เราสามารถเลือก Main Monster Zone บน field ของอีกฝ่ายได้ 1 ตำแหน่ง โดยวงเล็บว่าถ้าตอนนั้นบน field ของเรามีมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่มีวัตถุดิบฟิวชั่นเป็น Fallen of Albaz เราจะสามารถเลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายได้ 2 ตำแหน่งครับผม โดยมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน Monster Zone ที่เราเลือกนั้นนะครับเอฟเฟกของมันจะไร้ผลไปจนกว่าจะจบ turn และไม่สามารถโจมตีโดยตรงได้ หรือถ้าเกิดว่าโซนที่เราเลือกไม่มีมอนสเตอร์อยู่และเราเลือก 2 โซนหรือ 1 โซนนั้นนะครับ ใน turn นั้นเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานมอนสเตอร์โซนนั้นได้ครับผมก็เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับใช้แบบจังหวะดีๆหน่อยก็น่าจะแบบป้องกันการโจมตีโดยตรงก็ได้ หรือให้อีกฝ่ายหนึ่งอัญเชิญมอนสเตอร์ไม่ได้แบบและทีนี้การ์ดใบต่อมา Springans Call ครับผม Springans Call เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักใบนี้มี2เอฟเฟกต์นะครับแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Springans หรือ Fallen of Albaz 1 ตัวจากในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field และตามด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 เลยนะครับคือเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวในสุสานของเราพร้อมกับการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานนะทำการ remove การ์ดที่เลือกนี้ออกจากเกมไปนะครับหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ Xyz ติดชื่อ Springans 1 ตัวบน field ของเราครับผมและหลังจากนั้นก็เลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นจาก Extra Deck ของเราโดยเป็นตัวที่มีวัตถุดิบฟิวชั่นเป็น Fallen of Albaz นะครับเอามอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นนะมาเป็นวัตถุดิบ Xyz ให้กับมอนสเตอร์ Xyz ติดชื่อ Springans ที่เราเลือกครับผมโดยเอฟเฟกต์อันนี้ของการ์ดนี้ไม่สามารถใช้งานใน turn ที่มันถูกส่งลงไปสุสานได้นะครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้าย Dragma Encounter ครับผม Dragma Encounter เป็นการ์ดกับดักธรรมดาเอฟเฟกต์ของการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งครับผมเปิดหงายใช้งานปั๊บเลือกใช้งาน 1 ใน 2 เอฟเฟกต์นี้เอฟเฟกต์ที่ 1 เลยนะครับผมเลือก Fallen of Albaz 1 ตัวหรือ Monster ติดชื่อ Dragma 1 ตัวจากบนมือของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field หรือไม่เอาเอฟเฟกต์นี้เลือกใช้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับนั่นคือเอา Fallen of Albaz 1 ตัว หรือ Monster ติดชื่อ Dragma 1 ตัวจากสุสานของเราเพิ่มขึ้นไปบนมือ หรืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับผมก็มีตัวเลือกให้แบบนี้เล่นได้2ซีรีส์กันแบบนี้เลยทีเดียวเชียวครับก็หมดไปนะครับผมสำหรับการ์ดที่มีเอฟเฟกต์การพูดถึง Fallen of Albaz ซึ่งบางใบสังเกตเนาะว่ามันไม่ได้พูดถึง Fallen of Albaz โดยตรงแต่ว่าพูดถึง Monster Fusion ที่มีวัตถุดิบ Fusion เป็น Monster ชื่อ Fallen of Albaz อะไรแบบนี้มันก็มีเอกลักษณ์ของมันที่ดีงามมากๆเลยครับและความน่าสนใจครับผมถามท่านผู้ชมตอนนี้เลยครับผมมีใครจำได้บ้างว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันโผล่มาแล้วประมาณกี่ซีรีส์ครับผมมี Springans มี Despia มี Dragma อะไรพวกนี้นะครับตามสไตล์จริงๆนะครับอย่างที่บอกว่า Fallen of Albaz เนี่ยเขาไปได้หลากหลายกลุ่มกันมากๆเลยถ้าที่ฟังไปในคลิปนี้แล้วเป็นยังไงบ้างมีไอเดียอะไรเกี่ยวกับการในคลิปนี้นะครับผมสามารถเล่นกับซีรีส์ของมันเองได้ดีกว่าไหมหรือเอามาเล่นกับ Fallen of Albaz อะไรไงดีอย่างเงี้ยนะครับมีไอเดียยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ซึ่งใน part ต่อไปก็จะเป็นการพูดถึงการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Branded หรือก็คือติดชื่อตราประทับแล้วนั่นเองนะจำนวนการ์ดก็ต้องค่อนข้างเยอะแน่นอนนะครับและคาดหวังได้เลยนะว่ามันจะต้องใช้กับ Fallen of Albaz ได้และคิดว่าน่าจะต้องใช้กับไอ้พวกซีรีส์ที่แบบเกี่ยวข้องกับ Fallen of Albaz ได้พอสมควรเลยครับจะเป็นอะไรยังไงตรงนี้ก็รอติดตามกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ